ชื่อแคทนะคะ เป็นเจ้าของร้านศิลาไทยที่เซนต์พีทฟลอริด้านะคะ อยากจะเชิญชวนให้มาทานข้าว เพราะว่าร้านเราจะไม่เหมือนร้านอื่นๆนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่รสชาติไทยๆ อย่างเช่น เราจะมีข้าวเอ่อขาหมู ข้าวหน้าเป็ดเย็นตาโฟ ข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวซอยอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งร้านอื่นเขาไม่ทำกันนะคะ อยากจะมาให้ชวนชิมก็มีอีกมากนะคะคือน่าจะพูดไม่หมดนะคะ เออแล้วก็เออร้านจะอยู่ที่ฟลอริด้าเลขที่นะคะสามแปดสองแปด สี่สิบเก้า Street เอ่อแล้วก็ North นะคะเซนต์พีท เอฟ แอล สามสามเจ็ดหนึ่งสี่โทรหมายเลขโทรศัพท์นะคะเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด สี่เก้า สี่เก้าแปดแปดห้าหกศูนย์นะคะ เชิญชวนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บาย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ